โทรศัพท์เปียกน้ำนะครับถือว่าเป็นหายนะของการใช้งานโทรศัพท์มือถือสำหรับทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ พอเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีวิธีไหนนะครับหรือแม้กระทั่งวิธีการซ่อมเองก็ดีนะครับก็ยังไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยนะครับจะสามารถนำมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับ สำหรับโทรศัพท์มือถือที่ตกน้ำไปแล้วนะครับซึ่งพอที่จะสามารถช่วยนะครับให้โทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยนะครับสามารถกลับมาใช้งานได้เป็นปกตินั่นเองนะครับพร้อมแล้วนะครับเราไปชมขั้นตอนพร้อมกันครับ วิธีที่หนึ่งนะครับอย่าเพิ่งกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับยังมีกระแสไฟฟ้าวิ่งอยู่ในตัวเครื่องนะครับเมื่อทำการกดปุ่มเนี่ยนะครับก็จะเป็นการสั่งทำให้วงจรภายในตัวเครื่องเนี่ยนะครับปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะครับวิธีที่ถูกต้องนั้นนะครับเราควรนำผ้าแห้งสะอาดนะครับมาเช็ดนะครับบริเวณรอบๆตัวเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับให้แห้งนะครับอย่าให้มีคราบน้ำหลงเหลืออยู่นั่นเองนะครับ สองนะครับถอดชิ้นส่วนที่เราสามารถถอดออกได้ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเครื่องของเราจนน้ำไม่เหลือสักหยดแล้วนะครับให้รีบถอดชิ้นส่วนที่ถอดออกได้ให้เร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจทำให้ไฟช็อตแผงวงจรภายในเครื่องโทรศัพท์ของเราได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับให้เราถอดซิมการ์ดและ เอส ดี การ์ดออกด้วยเช่นกันครับ วิธีที่สามครับนำตัวเครื่องและแบตเตอรี่ไปใส่ไว้ในข้าวสาร ให้เรานำชิ้นส่วนที่เราถอดออกมานะครับไปแช่ไว้ในถังข้าวสารหรือถุงดูดความชื้นนะครับประมาณสองวันนะครับโดยข้าวสารนะครับจะทำหน้าที่ช่วยดูดความชื้นที่ค้างอยู่ในตัวเครื่องออกอย่างหมดจดนะครับ นะครับข้อห้ามนะครับให้เพื่อนนะครับ ข้อห้ามนะครับเพื่อนๆอย่านำไปตากแดดนะครับหรือใช้ไดร์เป่าผมเป่านะครับเพราะว่าความร้อนเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เครื่องโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับเสียหายได้นะครับหรือถ้าอยากจะเป่าเนี่ยนะครับก็ใช้ ลมที่เป็นปกตินะครับอย่าใช้ความร้อนนั่นเองนะครับ หลังจากผ่านไปสองวันนะครับเพื่อนๆก็ลองนำหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็นำประกอบนะครับแล้วก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับ ซึ่งหากโชคดีนะครับเพื่อนๆก็อาจจะสามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นเนี่ยนะครับได้เป็นปกตินะครับอย่างไม่มีปัญหานะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับหากตัวเครื่องยังมีอาการไม่สมบูรณ์นะครับเช่นลำโพงไม่ดังหรือจอไม่ติดเนี่ยนะครับแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปส่งนะครับให้ช่างผู้ มีความเชี่ยวชาญนะครับ ไปยังศูนย์บริการที่ มีช่างคอยช่วยเหลือเรานะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับจะสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับไม่สะดุดนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็คงมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง Daily Review ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ